นี้มีน้องใจดีค่ะมาแชร์ process AirAsia X รอบล่าสุดให้เราฟังเนาะเรามาฟังกันว่ามี process อะไรกันบ้างคะ
Process แรกนะครับก็จะเป็นการส่งการสมัครออนไลน์ครับก็จะเป็นพวก
อืม อืม
กรอกพวกแบบฟอร์มอะไรทั้งหมดที่ทางสายการบินต้องการครับแล้วก็ที่สำคัญคือต้องมีรูปcasual
อ่า
ที่เราต้องส่งไปด้วยครับ
โอเค เยี่ยมมากอ่า
ใช่ครับหลังจากนั้นเราก็จะได้อินไว้มาครับใช่ครับซึ่งหลังจากได้อินไว้เนี่ยซึ่ง process ต่อมาคือจะเป็นแค่แบบ
โอเคครับ อืม อืม
one day คือทั้งหมด1วันรู้ผลแล้ว
หนึ่งวันจบ
ก็คือไปถึงก็จะมีการเช็คอินทำนู่นทำนี่แล้วก็จะเริ่ม process แรกก็คือเป็น
อืม
group discussion ก่อน
มีชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงวัด BMI ไหม
อ๋อมีครับมีก่อนหน้าใช่แต่ว่าเหมือนจะไม่ได้ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงจะเป็นการเอื้อมแตะใช่ครับ
อืม อืม โอเคเท่าไหร่จ๊ะ
เอื้อมแตะประมาณ212ครับ
ผู้ชายเขย่งได้ไหมผู้ชายไม่ต้องเขย่งเนาะ
จริงๆจริงๆส่วนตัวผมไม่ได้ขยิงแต่ว่าของเพื่อนเพื่อนที่ไปก็ขยิงถ้าเกิดไม่ถึง
หรอใช้สองมือปะมือเดียว
ผมใช้แค่มือเดียว
แค่แขนเดียวอ่ะโอเคต่อ
ทำ group discussion พอทำกลุ่มประมาณ10คนได้แต่
อ่า